วันนี้เราจะเริ่มการวอร์มด้วยการนั่งอยู่ในท่าวัชราสนะ หรือท่า Japanese Sitting Pose ค่ะคุกเข่านั่งทับส้นเท้ารวบเข่าชิดติดกันค่ะ ให้ปลายนิ้วโป้งเท้าชิดติดกันนะคะ ถ้านั่งท่านี้แล้วตึงเกินไปเอาบล็อกเอาหมอนมาสอดที่ใต้ขาได้นะคะ ให้อยู่ ระดับเดียวกันกับสะโพกนะคะ เราเรียกเออแล้วรวบเท้าชิดติดกันนะคะ ถ้าท่านี้ไม่ไหวจริงๆ นั่งขัดสมาธิช่วยได้นะคะ แต่ถ้านั่งได้ท่านี้ช่วยยืดหัวเข่าและข้อเท้าด้วยเนาะ หายใจเข้า ค่อยๆวาดแขนประนมสูงค่ะ สายตามองตามมือค่ะ ยืดตัวยืดหลังยาวๆ หายใจออก ลดมือขวาลงเป็นรูปถ้วย ด้านขวาแล้วค่อยๆ โน้มลำตัวไต่มือขวาไปด้านนอก ฉุดแขนซ้ายข้ามศีรษะไปค่ะ โน้มลำตัวลงทางด้านขวาไปเท่าที่ไหวนะคะ ยืดลำตัวแล้วค่อยๆงอศอกค่ะ รับรู้ถึงการยืดเหยียดสีข้างซ้ายนะ หายใจเข้าทรงสองแขนกลับมาค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายไปทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆโน้มตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ ลงเท่าที่ไหวนะ ใช้สปริงเทคนิคช่วยก็ได้ ยกลำตัวขึ้นแล้วค่อยๆลงลงไปไม่จำเป็นต้องเอาศอกวางก็ได้นะคะ ให้เรารู้สึกยืดที่ลำตัวด้านขวาค่ะ หายใจเข้าส่งมือซ้ายกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกบิดลำตัว เลื่อนมือขวาไปไว้ด้านหลัง มือซ้ายวางไว้ด้านนอกเข่าขวาค่ะ ยืดตัวยืดหลังขมวหน้าท้องเก็บค่ะ หายใจออกค่อยๆบิด บิดหน้าอกก่อนนะ แล้วค่อยๆเลื่อนสายตามองข้ามหัวไหล่ไปค่ะ ขมวหน้าท้องยืดหลังยาวๆ หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นตรงกลางค่ะ บิดไปทางซ้ายค่ะ มือซ้ายประคองด้านหลัง มือขวา จับที่หน้าเข่า เอ่อ หัวเข่าขวา แล้วบิดมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ มือขวามีแรงบิดต้านเข่าซ้ายนะคะ ให้รับรู้ถึงการ บิดกระดูกสันหลังเบาๆนะคะ ท่านี้ช่วยสำหรับใครมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเนาะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น หายใจออกกางแขนออกไปด้านข้างแล้วเชิดอกขึ้นค่ะ เหมือนเราเชิดอกขึ้น เหมือนเราจะบินเลย หายใจออกวาดแขนไปด้านหน้าโค้งหลัง ให้แขนขวาอยู่ด้านบนแขนซ้าย แล้วส่งแขนมาจับที่สะบักทั้งสองข้างค่ะ กดข้างที่อก ตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เลื่อนมือมาจับที่ข้อศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ หายใจเข้าค่อยๆแอนหลังเชิดอกค่ะ เหมือนทำแคทคาวเลยนะ แต่ทำในท่านั่งนะ หายใจออกคลายแขนวาดแขนออกไปด้านข้างค่ะ หายใจออก ขมวหน้าท้อง อ้อมมือจับไปที่สะบักค่ะ โค้งหลังขมวหน้าท้องเก็บ สายตามองที่สะดือค่ะ เก็บคางที่อกค่ะ หายใจเข้ากลับมา จับศอกฝั่งตรงข้างแล้วดึงศอกไปด้านหลังแล้วเปิดอกขึ้นค่ะ หายใจออกคลายแขนขาวาดไปทางด้านหลังค่ะ แล้ววางมือกลับมาที่หัวเข่าค่ะ เราจะทำ sitting cat cow นะคะ หายใจเข้าโก่งหลัง จากออกไปด้านหน้าแล้ว แอนหลังหายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ สองครั้งค่ะ เชิดอกไปด้านหน้าแอนหลังขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เหยียดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าเชิดอกไปด้านหน้า ครั้งสุดท้ายนะคะหายใจออกเขย่าหน้าท้องโก่งหลังตามองที่กระดือเหยียดคางชิดอกค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เอามือขวาสอดไว้ที่ใต้ข้อเท้าขวาค่ะ แล้วใช้น้ำหนัก กดมือลงหาพื้นนะคะ แล้วเลื่อนมือซ้ายวางไว้ที่ขมับ ขวาค่ะ เราจะยืดช่วงคอขวากันนะสอดมือขวาแล้วมือซ้ายวางที่ขมับขวายืดตัวยืดหลังหายใจเข้าหายใจออกทิ้งศีรษะไปทางด้านซ้าย มือซ้ายแค่ประคองลงเบาๆนะคะให้คอด้านขวาได้รับรู้ถึงการยืด ท่านี้ถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมท่านี้จี๊ดมากๆเลยค่ะไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวมันอาการจะค่อยๆดีขึ้นหายใจเข้ากลับมาค่ะ คลายมือค่ะ สลับข้างค่ะสอดมือซ้ายไปกำไว้ที่ข้อมือซ้าย แล้วเอามือขวาจับที่ขมับซ้ายค่ะหายใจเข้ายืดตัวตรงหายใจออกทิ้งศีรษะไปทางด้านขวา ยืดช่วงคอทางด้านซ้ายอย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะมีการลมหายใจระหว่างเข้าท่านะ แล้วตั้งลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะคลายมือออกค่ะ เลื่อนเท้ามาประกบกันสู่ท่า butterfly pose ค่ะเอามือจับที่ ปลายเท้าค่ะแล้วขยับขึ้นลงขึ้นลงเนาะ butterfly pose นะคะ ขึ้นลงขึ้นลง ช่วยให้จอยข้อต่อสะโพกได้ทำงานนะ ใครอยากได้ความ advance มากกว่านั้นก็โก่งหลังนิดนึงแล้วขยับขึ้นลงขึ้นลงให้ขาไว้ตีที่ต้นแขนได้เลย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยผ่อนนะอันนี้เป็น option สำหรับใครที่อยากได้ advance เนาะ คลายค่ะเหยียดขาขวาไปพับขาซ้ายเข้าหาลำตัวหายใจเข้าส่งแขนขึ้นด้านบนหายใจออก twist บิดลำตัวมือขวาวางวางไว้ที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายวางไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้ายตามองข้างหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าส่งสองแขนกลับมาค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาเอามือซ้ายแตะไปที่หน้าเท้าขวา มือขวาประคองไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายกตัวหายใจออกพับตัวลง จะตึงสีข้างซ้ายนิดนึงนะ หายใจเข้าส่งมือยก ขึ้นหาเพดาน ทีนี้มือขวาเลื่อนไปวางหน้าขาซ้ายค่ะแขนซ้ายยังคงอยู่ด้านบนนะหายใจออกโน้มตัวลดไปทางด้านขวาค่ะเหมือนเราจะเอาหัวไหล่ไปแตะที่หน้าขาขวาค่ะ ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ไม่เยอะไม่เป็นไรใครใช้ spring technique ช่วยก็ได้นะคะ พยายามเปิดอกขึ้นนะไม่คว่ำอกลงนะเอาเท่าที่ไหวถ้าใช้ spring technique จะยืดได้เพิ่มนิดนึงจะง่ายขึ้นนิดนึง กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะพับขาขวาเข้ามาแล้วยืดขาซ้ายไป ส่งสองแขนขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายวางเข่าขวาค่ะมือขวาขยุ้มเป็นรูปถ้วยไว้ด้านหลังค่ะเฟล็กปลายเท้าซ้ายไว้ค่ะหายใจออกบิดมองข้ามหัวไหล่ขวาไปสาม สองหายใจเข้าลึกยาวๆห้ามกั้นหายใจนะกลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกบิดอกไปหาขาซ้าย วางมือขวาที่หน้าแข้งซ้ายหรือปลายเท้าซ้าย มือขวาให้มือซ้ายไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายกหน้าอกขึ้น หายใจออกพับ ตัวลง หายใจเข้าส่งสองแขนขึ้น หายใจออกเอามือซ้ายวางหน้าขาขวาแล้วทิ้งแขนทิ้งศีรษะไปหาปลายเท้าซ้ายค่ะใช้สปริงเทคนิคช่วยค่ะ ค่อยๆโน้มตัวไปใครจับปลายเท้าซ้ายได้จับนะคะแล้วบิดลำตัวขึ้นเออ ค่อยๆยืดไปทีละนิดนะ จะช่วยยืดสีข้างด้านขวาได้นะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับมาค่ะ วางขาออก พยายามให้ขาเราเป็นตัววีนะ ขยับ เนื้อที่สะโพก ติดพื้นทั้งสองข้างนะหายใจเข้าประสานมือแล้ว ดันกำปั้นผ่านเท้าไปทั้งสองข้างแล้วกลับมาตรงกลาง หายใจออกพับตัวลงวาดแขนผ่านหน้า สองรอบสุดท้ายค่ะ ตึงเส้นใต้ขาหน่อยนะ ทีนี้ reverse นะคะส่งกำปั้นไปทางซ้ายก่อนไปขวาก่อน กลับมาพยายามให้อกเลียดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ สอง และหนึ่ง ครั้งสุดท้ายค่ะ ประกบขาอีกครั้งค่ะสุดท้าย butterfly pose อีกครั้งนะคะ และสู่ท่าคานค่ะท่าเตรียมเตรียมสู่ท่า cat and cow นะส่งขาขวายืดตรงไปด้านหลังค่ะ วันนี้เราไม่ทำ cat and cow นะ คว่ำสะโพกขวากลับลงมาให้สะโพกซ้ายและขวาขนานกันนะหายใจเข้าเตะขาขวาลอยแขนซ้ายขึ้น หายใจออกงอศอกและเข่าเข้าหากันค่ะโก่งหลังสูงๆนะ หายใจเข้ายืดแขนเตะขึ้นสูง หายใจออกโค้งหลังดึงเข่าและศอกมาเจอกันโก่งสะบักค่ะหายใจเข้ายืดแขนยืดขาเตะขึ้นสูงค่ะครั้งสุดท้ายค่ะหายใจออกงอเข่าและศอกมาเจอกัน จากนั้นยืดแขนยืดขากลับไปลดมือซ้ายลงลดขาขวาลง วางเท้าขวาลงระดับเดียวกันกับเข่าซ้ายค่ะปัดเท้าซ้าย ปัดจมูกเท้าอยู่ระดับเดียวกันกับหัวเข่าซ้าย แล้ววาดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานค่ะ ปลายเท้าขวาบิดเข้ามาให้ขอบเท้าขวาเป็นเก้าสิบองศานะคะหายใจ หายใจเข้ายืดแขนขวาส่งขึ้นเหนือศีรษะพร้อมแขนขวาแนบหูค่ะ หายใจออกวาดแขนขวาส่งไปด้านหลัง มือขวา วางที่หน้าแข้งขวาแล้วส่งแขนซ้ายยืดไปค่ะ หายใจเข้ายืดตัวกลับไปค่ะ หายใจออกยืดลำตัวขึ้นค่ะมือขวาวางที่หน้าแข้งขวาอีกรอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ไปทางด้านขวาอีกรอบค่ะ หายใจเข้ากลับมาที่มาจาริยาสนะอีกรอบค่ะ ทีนี้เราจะไปทางด้านซ้ายค่ะยืดขาซ้ายส่งไปด้านหลังจิกปลายเท้าไว้ค่ะ มือขวาวางเป็นรูปถ้วยไว้ หายใจเข้าเตะเท้าซ้ายลอยแขนขวาค่ะ หายใจออกโก่งหลังสูดสะดือเข้าเอาเข่าและศอกมาเจอกัน หายใจออก ครั้งสุดท้ายค่ะ หายออกโกงหลังดึงเข่าและศอกมาเจอกันยืดแขนยืดขาตรงไป วางมือขวากลับมาค่ะลดเท้าซ้ายอยู่ ตรงกับหัวเข่าค่ะแล้วปัดเท้าซ้ายอยู่ขนานกันกับหัวเข่าค่ะ ขออนุญาตหันสะโพกให้ดูนะ หายใจเข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน ขอบเท้าซ้ายขนานกันกับขอบเสื่อผนึกเท้าให้ดีค่ะหายใจเข้าค่ะส่งแขนซ้ายขึ้นหาศีรษะแล้วส่งแขนซ้ายแนบหูค่ะ หายใจออก ยกตัวขึ้นมาค่ะ ใครเจ็บเข่าขวาผ้ารองนะหายใจเข้าค่ะเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูก่อน ส่งแขนซ้าย ตาม ตามเท้าซ้ายไปนะคะแล้วส่งแขนขวาขนานกันกับใบหูไม่คว่ำหน้าอกลงนะเปิดหน้าอกนะ กลับมาตรงกลางค่ะ หาย เข้ายืดแขนไปทางซ้ายค่ะหายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจออก กลับมาตรงกลางค่ะ ยกสะโพกขึ้น ย่ำเท้าอยู่กับที่ค่ะ ใครอยากยืดช่วงสะบักดึงศีรษะลงหาพื้นแบบเพิ่มนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นได้นะกดหัวไหล่หางหูนะ ต่อไปใครไหวเข้าสู่ท่าปรวัตตาสนะนะคะกดส้นเท้าลง ดึงศีรษะลงหาพื้นโด่งก้นโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ทีนี้เลื่อนมือซ้ายมากำข้อเท้าขวาด้านนอกค่ะแล้วบิดอกเปิดขึ้นไปค่ะสายตามองลอดท้องแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจได้นะคะระวังค้างค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ลอยมือขวา จับที่ข้อเท้าซ้ายแล้วบิดอกขึ้นสายตามองลอดรักแร้ซ้ายขึ้นหาเพดาน เก็บหน้าท้องนะทำแนวหน้าท้องเกร็งขาค่ะเอาไว้สาม สอง หนึ่ง วางมือขวากลับมาค่ะปรวัตตาสนะนะคะ ทีนี้รวบเท้าชิดติดกัน รวบเท้าชิดติดกันได้แล้วปัดปลายเท้าขวาเปิดออกไปนิดนึง สี่สิบห้าองศาเหมือนเราจะทำ Warrior One เตะขาซ้ายขึ้นค่ะคว่ำสะโพกซ้ายลงนะ hip square นะคะ เซตขาดีแล้วเราจะค่อยๆลอยแขนขวาขึ้น เกร็งแขนดีๆนะ ดึงแขนขวา แนบกันกับลำตัวนะคะ เกร็งหน้าท้อง แต่ไม่ไหวเตะขาเฉยๆก็ได้นะ หนึ่งวางมือลงวางเท้าลง ยกเท้าชิดติดกัน ทีนี้เปิดเท้าซ้ายสี่สิบห้าองศาพยายามกางนิ้วมือกว้างๆกระจายน้ำหนักไปทั่วฝ่ามือนะหายใจเข้าเตะขาขวาค่ะใครตึงมากเตะไม่สูงไม่เป็นไรนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคว่ำสะโพกลงนะ ใหม่ๆยังไม่ต้องลอยมือก็ได้นะใส่น้ำหนักไปที่มือขวาลอยแขนซ้ายขึ้นค่ะดึงแขนขนานลำตัว ปลายนิ้วมือชี้เฉียงไปด้านหลัง สั่นๆหน่อยนะ สอง หนึ่งวางมือลงลดเท้ากลับมาค่ะ วางเข่าลง หนีบศอกค่ะ ยุบอกคางวางลงที่พื้นเหงื่อหยดหน่อยนะลาบหลังเท้าลดสะโพกลดเท้าที่ติดกันถ้าไหวยกอกขึ้น ลดอกลงจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น ปรมัตตาสนะ มองไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ งอเข่า แล้ว ก้าว ก้าวเท้าขวาไปไว้ข้างนิ้วก้อยเท้าไอ้นิ้วมือซ้ายค่ะแล้วคว่ำสะโพกราบหลังเท้า ราบหลังเท้าลงหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นหายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้า แล้ววางหน้าอกลงที่หน้าขาขวาค่ะ ท่าพีเจียนนะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆสักสามรอบลมหายใจหายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆเดินมือกลับมาพยุงตัวขึ้น ดึงขา ขวาไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้นสู่ท่า downward dog หายใจออกก้าวขาซ้าย ปัดเท้าซ้ายมาที่นิ้วก้อยมือขวาแล้วลาบหลังเท้า ขวาลงกดสะโพกดิ่งลงหาพื้นนะวางสะโพกลงไม่หงายสะโพกขึ้นนะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะส่งแขนไปให้ได้สุด เอาเท่าที่ไหวเลยนะแล้ววางลำตัวลงหาพื้น วางหน้าผากลง ท่าพีเจียนนะคะ หายใจเข้าหายใจลึกยาวๆสักสามรอบลมหายใจ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ดึงเท้าซ้ายอุ้งเท้าขวาด้านหลังสู่ท่าแพลง เข่าอกคางวางพื้นสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog แล้วดันลำตัวลงนั่งทับส้นเท้าสู่ท่า chair pose ค่ะ slow down นะคะ ค้างท่านี้สักสามรอบลมหายใจแล้วก็ค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ สู่ท่าแมวอีกรอบค่ะ แล้วพับขา ยืดตัวไปด้านหน้า ให้ลำตัวเราอยู่ ขอบเสื่อด้านหน้าเลยนะสับเข่าขึ้นลงขึ้นลงค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ ท่าต่อไปเป็นท่าไฮไลท์เลยทีนี้ชันเข่าขึ้นค่ะเท้าแยกห่างประมาณช่วงสะโพกนะคะเราจะขึ้น table reverse table หันฝ่ามือเข้าหาลำตัววางมือไว้ด้านหลังค่ะเซตท่าดีแล้วหายใจเข้าค่ะ เชิดอกขึ้นหายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกก็แมวหน้าท้องดันสะโพกขึ้น สีกาลอยเข้าหาเพดานพยายามดันสะโพกขึ้นหาเพดาน reverse table top ค่ะ ใคร อยากไปต่อ ลอยขาขวาขึ้นหาเพดาน สาม ดันสะโพกขึ้นนะหนึ่ง สอง สามค่อยๆลดสะโพกลงขาขวายังไม่วางนะ ส่งแขนสองขาไปด้านหน้าค่ะให้แมวท้อง กดหลังยืดยาวๆจับที่หน้าขาขวาค่ะขาขวายังคงไม่วางนะ โรลำตัวลง ยกขาขวาเตะขึ้นเอามือสองข้างประสานใต้ขาขวาค่ะแล้วดึงขาขวาเข้าหาหน้าอกค่ะ ตึงสุดๆเลยนะทุกคน หายใจ สาม ใครเอาหน้าขาขวาแนบกับลำตัวได้แนบเลยนะ เอาเท่าที่ตัวเองรู้สึกไหวนะใครไหวไปก่อนเลยเจอได้แค่นี้นะ คลายมือออกค่ะ เวลาขึ้นเราจะไม่ไม่ใช้แรงเหวี่ยงนะลดขาขวาลง แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา ชันเข่าขวากลับขึ้นมาสู่ท่าเตรียมค่ะเราจะไปข้างซ้ายนะทีนี้ วางมือประคองไปด้านหลังไปทีละข้างนะ เริ่มจาก reverse table top ค่ะหายใจเข้ายืดตัวยืดอก หายใจออกเกร็งหน้าท้องดีดสะโพกขึ้นให้ลำตัวขนานกับพื้นสายตามองขึ้นหาเพดานเราจะค้างอยู่ท่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรใครไหวค่อยๆเตะขาขึ้นแล้วค่อยไปเท้าซ้ายขึ้น เกร็งแกนกลางลำตัวสะโพกไม่ลงนะเท้าขวาทีผลักพื้นสั่นเลยนะสามสองหนึ่งหายใจออกลดสะโพกลงขาซ้ายยังดีดอยู่นะเลื่อนมือส่งไปด้านหน้าวันเล็กนะวาสนะ แมวท้องเก็บสะโพกลอยส้นเท้าขึ้น สาม สอง หนึ่งขาซ้ายไม่วางโค้งลำตัว เหมือนเราจะดึงขาซ้ายมาหาหน้าประสานมือไว้ที่ใต้ต้นขาซ้าย หรือน่องซ้ายก็ได้ดึงขาซ้ายให้ชิดหน้าอกเลย เราจะรู้สึกยืดตั้งแต่สะโพกแฮมสตริงกล้ามเนื้อน่องนะคะ ใครตัวตึงมากท่านี้จะสั่นๆหน่อยอาการปกตินะจ๊ะ ทำเท่าที่ไหวไม่ต้องฝืนนะใครไหวไปก่อนเลย หนึ่งคลายมือออกลดขาซ้ายลงเกร็งแกนกลาง ยกลำตัวขึ้นกลับขึ้นมา ใช้มือดึงช่วยก็ได้นะ รวบเข่าที่ติดกันรวบนั่งให้เต็มกระดูกรองนั่ง มือขวา วางไว้ด้านหลังหายใจเข้าส่งแขนซ้ายขึ้นหายใจออกเอาศอกซ้ายขัดกับเข่าทั้งสองข้างให้ขัดขัดเข่าต้านกับหัวขัดศอกต้านกับหัวเข่านะคะแล้วบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ขวาไปค่ะหายใจค้างไว้สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะสลับข้างค่ะเลื่อนมือซ้ายประคองเป็นรูปถ้วยด้านหลังค่ะหายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้น หายใจออกบิดอกไปทางด้านซ้ายดึงศอกขวาขัดเข่าทั้งสองข้าง แล้วบิดอก มองข้ามหัวไหล่ซ้ายด้วยค่ะสาม สอง หนึ่ง กลับมาตรงกลางค่ะคลายค่ะ ท่าสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเราจะทวิตเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะ รวบปลายเท้าเข้ายังคงชันเข่านะเอามือซ้ายจับไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง จับได้แล้วเลื่อนมือขวาอ้อมมาไพล่หลังไว้ ถ้าใครไหวเอามือขวาจับที่ต้นขาซ้ายได้จับค่ะยืดตัวยืดอกค่ะใครจับไม่ได้วางประคองไว้ด้านหลังได้ค่ะเลือก option ที่ตัวเองไหวนะแล้วเราเซตท่าได้แล้วหายใจเข้าค่ะยืดตัวยืดหลังหายใจออกค่อยๆลอยส้นเท้าขึ้นใครเตะขาสองข้างได้ยืดตึงได้ ยืดค่ะ แล้วบิดอกไปทางขวาค่ะ เขม่าหน้าท้องเก็บไม่โก่งหลังนะ สาม สอง หนึ่งค่อยๆลดเท้าลงค่ะคลายมือออกสลับข้างค่ะเลื่อนมือขวาไปจับที่ปลายเท้าค่ะ มือซ้ายอ้อมมาไขว้หลังไว้ก็ได้ค่ะหรือใครไหวจับที่หน้าขาขวาค่ะ จับได้แล้วทรงตัวให้ดีหายใจเข้าแล้วค่อยๆลอยเท้าสองข้างขึ้น ยืดออกตรงๆแล้วบิดอกไปทางด้านซ้ายค่ะ สาม สอง หนึ่ง คลายขาประกบเท้าเข่าแยกค่ะ แล้วขยับขา butterfly pose ค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะหายใจสบายๆค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ วางหน้าผากลงที่หัวเข่าค่ะโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกดันหน้าอกชิดหัวเข่ากอดเข่าชิดอกเชิดหน้าขึ้นหาเพดานเหมือน cat cow นะแต่เป็นท่านั่งนะหายใจเข้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกหน้าผากวางที่หัวเข่าค่ะ หายใจหลังดึงอกชิดกันกับหัวเข่าแล้วเชิดหน้าขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ